สสชาติชายสู้ๆนะครับจากชาวเกาะสมุย
ในนามผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินเขตพังงายินดีต้อนรับท่านอสสชาติชายครับ
Pas plus gros qu'un galet. Rendez-vous là-bas dans le monde merveilleux qu'on appelle Bendorama. Si tu tires la gueule, tu nous auras pas. Pour la chute, je lâche une bombe en odorama.
ธนาคารออมสินภาคสิบเจ็ดพร้อมพร้อมสามสี่
ออมสินสวัสดีค่ะ ร่วมมือ ร่วมใจ พร้อมรับสิ่งใหม่ก้าวไปด้วยกันสู้
ธนาคารออมสินเขตนครศรีธรรมราชสองยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการสาขาสิบเจ็ดครับ
เราทีมเขตพัทลุงพร้อมมั่นใจและทำได้
Bienvenue dans le monde décalé, de blagues calembours et conneries inégalées. Un empire pas plus beau qu'un galet.
ใต้ร่มไทรต้นใหญ่แสนอบอุ่น ได้แทนคุณพระบารมีนี้ใหญ่หลวง ออมสินสร้างออมสินให้ไทยทั้งปวง รู้จักห่วงหวงออมทรัพย์รักออมเงิน ฟ้าใหม่มาพาดาวรุ่งมุ่งสร้างสรรค์ ร่วมฝ่าฟันออมสินสู้สู่เป้าหมาย ทั้งไมโม่สินเชื่อใหม่ไทยสบาย สื่อความหมายเป็นผู้นำล้ำการเงิน
ไอ้ยะไม่ได้โม
ไมโม่
ร้อยจังหู้
พวงมาลัยพวงน้อยร้อยด้วยรัก บรรจงถักทอด้วยใจให้ด้วยหวัง ท่านคือหนึ่งแรงเสริมเพิ่มพลัง ต่อเติมหวังออมสินเราเข้าเส้นชัย
Un empire pas plus gros qu'un
สวัสดีค่ะออมสินสาขา เขตนราธิวาสภาคสิบแปด
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินด้วยความยินดียิ่ง
ทุกนโยบายเราพร้อมปฏิบัติสู้ๆค่ะ
เพื่อให้ออมสินเจริญก้าวหน้า
แล้วเราจะก้าวไปด้วยกัน
ห้าสิบแปดยินดีต้อนรับผู้อำนวยการ
ดีใจจังวู้
Bienvenue dans le monde décalé, de blagues calembours et conneries inégalées. Un empire pas plus gros qu'un galet, mais tellement barré que t'es obligé de ricaner, de t'en aller.